ไปไหม <laughs> พาวิ่งงานแม่งเลย <laughs> กลับบ้านอ่ะ ไม่สนใจแล้ว บอกกลับบ้านจริงด้วย อ้าวนอนบอกกูอีก ไม่มีอะไรกินไม่ต้องหา อะไรมึงเนี่ย มึงไอ้เอ้ย เหมียว มึงขึ้นไปทำไร กลับบ้าน เฮ้ยกูจะกลับบ้าน <laughs> กูจะกลับบ้าน แรกโน้มันกลัวมันไม่กล้าแล้วกระโดดลง นี่กูจอดรถแล้วเนี่ย มันก็ไม่ลง ลงได้แล้ว เฮ้ย กูจะกลับบ้าน